ทั้งสองนวัตกรรมเนี่ยแล้วก็การติดตามผู้ที่ใช้นวัตกรรมเหล่านี้ทำให้เราแน่ใจนอกจากไปทำให้ร่างกายรอดพ้นจากโรคร้ายทั้งหลายแหละมันยังไปทำมากกว่านั้นก็เคยไปซ่อมแซมร่างกายฟื้นฟูร่างกาย
ค่ะ
แล้วก็ไปซ่อมแซมเทโลเมียร์
อาจารย์คะแน่นอนค่ะอย่างที่นุ่นบอกไปนะคะว่าไม่ว่าใครก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงเราอยากสวยอยากหล่ออยากมีอายุที่ยืนยาวและที่สำคัญอยากมีสุขภาพที่ดีด้วย
ครับ ครับ ครับ
แต่ที่อาจารย์บอกวันนี้นวัตกรรมวัฒนชีวาคำว่าวัฒนชีวาความหมายคืออะไรคะอาจารย์
จริงๆทั้งคำเนี่ยก็หมายถึงสิ่งที่คุณนุ่นได้พูดไปทั้งหมดนั่นแหละทำให้คนหนุ่มขึ้นสาวขึ้นมีอายุยืนขึ้นสุขภาพแข็งแรงขึ้น
อื
นะครับ
ม
แล้วเราก็พัฒนาขึ้นมาจากสารสกัดธรรมชาติมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบวบกนะฮะเราสกัดเฉพาะส่วนที่มันมีประโยชน์แล้วก็มาเสริมฤทธิ์กันให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วให้มันไปทำงานกับเม็ดเลือดขาวและระบบในร่างกายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เราพัฒนามาจากสูตรที่เราใช้ดูแลผู้ป่วยมะเร็ง มาเป็นเวลา 15 ปีแล้ว
ครับ
แล้วเราก็พบว่าหนุ่มๆสาวๆเดี๋ยวนี้เยอะนะ ที่เขาเข้ามาตอนแรกเนี่ยหน้าตาเขาดูไม่ได้เลยดูโทรมมาก
อืม
หลังจากนั้น 3-4 เดือน 4-5 เดือนต่อมาเอ๊ะทำไมหน้าตาเขาใสมาก
อ่า
นะ ก็ทั้งหมดมันทำให้ผมยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่นะครับ ทั้งสองนวัตกรรมเนี่ยแล้วก็การติดตามผู้ที่ใช้นวัตกรรมเหล่านี้ทำให้เราแน่ใจนอกจากไปทำให้ร่างกายรอดพ้นจากโรคร้ายทั้งหลายแหละมันยังไปทำมากกว่านั้นก็เคยไปซ่อมแซมร่างกายฟื้นฟูร่างกาย
ค่ะ
แล้วก็ไปซ่อมแซมเทโลเมียร์พอดีมีรองศาสตราจารย์ดร.ปรียาลีฬหกุลเข้ามาร่วมงานกับเราเป็นนักโภชนาการที่คณะแพทย์นะครับก็เลยบอกอาจารย์ปริยาว่าอาจารย์รู้จักเทโลเมียร์ไหมอาจารย์บอกโอ้รู้จักเป็นสิ่งที่ทำมาตลอดเวลาโอ้ทั้งนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญก็เลยมีการทดสอบกับอาสาสมัครนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตกใจมากเลยผลที่จากการวัดเทโลเมียร์นะครับจะเห็นว่ามันยาวขึ้นนะครับ
ครับ
ระยะเวลาของการใช้นวัตกรรมเนี่ยเราเห็นได้ว่าผลที่ออกมาคือแต่ละคนใช้เวลาไม่เท่ากัน
ครับ
โดยเฉลี่ยแล้วอะค่ะกว่าจะเห็นผลเนี่ยประมาณ
ผมว่า 3-4 วันจะรู้เลยว่านอนหลับได้ดีมากนะครับผิวพรรณก็เริ่มจะดีสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ
อ่า ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าไปออกกำลังกายนะเราอึดขึ้น
ค่ะ
ขับรถก็ขับรถได้นานขึ้นสมาธิจะดีขึ้นชัดเจนนะครับแล้วถ้าหากว่ามีความผิดปกติก่อนหน้านี้มันจะได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วคือทุกอย่างที่เป็นธรรมชาติมันมีขอบเขตของมันเนาะถามว่าเมื่อเทโลเมียร์ยาวขึ้นแล้วมันจะอายุถึงเท่าไหร่นะ
ครับ
สโลแกนก็เราบอกว่าชีวี100 ปีมีสุขนะครับต้องการสร้างสังคมวัฒนชีวาให้มีคุณภาพเป็นสังคมชีวี100 ปีมีสุขต้องบอกว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า
ครับ
นักวิทยาศาสตร์พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
วิทยาการพัฒนาต่อไปได้ไม่มีที่สิ้นสุด